สวัสดีครับทักทายพี่น้องแฟนเพจสบายดีเมืองอุบลเบิ่งแหน่ มื้อนี้เฮาพามาสวนผักอีกแล้ว ถอนหญ้าครับมื้อนี้ นี่ละผักเฮา ปลูกไว้
ที่ตัดว่าบูถอนหญ้าไว้ก็ได้
ถอนหญ้าไว้ครับมื้อนี้
ใบแหมใบหึงเมิดแล้ว
หัวหน้าโดงครับ พี่โดงสามพร้าวหัวหน้าของเรานะครับ แล้วก็พี่ปูเห็นแต่ด่างโอ้ยอย่าหันกดมาเนี่ยหันหน้ามาเนี่ย
อันหน้าก็เห็นแค่ว่างนี่
บ่ยิ้ม
อย่ายิ้มด้วยอย่ายิ้ม
สู้ๆแล้วครับสู้ๆครับทุกคนครับอากาศร้อนแห้งครับมื้อนี้ตอนนี้ก็29องศาครับอยู่สเปน ร้อน ถอนหญ้า <coughs> นี่ละงานก็ได้แต่ละมือแต่ละเว้น โอ้ย เฮ้ยละหญ้าคือบ่มี แค่สำนีตีงาน
2 เมตรมีต้นหนึ่ง
นี่ครับนี่ นี่ละหญ้า
นี่ผักสลัด
ผักสลัด สเปน ครับ บรรยากาศสวนผักเฮา ประมาณ1,000 กว่าไร่เลยครับนี่ นี่
ยาวกิโลนึง
ถึงว่า1,000 ไร่เฮา1,000 กว่าเนาะเพราะว่ามีสองฝั่งนะครับฝั่งนั้นก็แม่น ฝั่งนั้นก็แม่นถึงพุ่น ฝั่งนั้นก็แม่นถึงที่ใหม่ ฝั่งนั้นก็ฮอดที่ใหม่ แล้วฝั่งนี้ก็ฮอดพุ่นถนนพุ่นเพราะเขากำลังปลูกอยู่ฝั่งนั้น หลาย ตัดเบิดปี ครับฝากไว้ส่ำนี้ก่อนมื้อนี้